สวัสดีค่ะพบกับ Atlases Clinic นะคะ กับหมอปูวันนี้เป็นคลิปร้อยไหมจมูกนะคะ ก็คือว่าแล้วก็ดีดปลาย คือเดิมเนี่ยพี่จิงนะคะ มาร้อยไหมจมูกกับหมอเสร็จไปแล้วเมื่อ2อาทิตย์ ก็จะเห็นว่าแกนจมูกจะเรียวๆเล็กๆแบบนี้เนื่องจากว่าวันที่มาทำก็คือจะต้องกลับกระบี่เนาะก็คือหมอไม่อยากให้คนไข้หน้าบวมหรือว่าจมูกบวมมากดังนั้น เราก็จะทำแกนเล็กๆไปก่อนเนาะบางคนก็จะเหมาะกับแกนเล็กๆแบบนี้ แต่ที่นี่นะคะเราสามารถปรับแกนจมูกนะคะ ให้มันดูมนธรรมชาติจากจมูกพี่จิงที่เป็นแกนๆเล็กๆแบบนี้เนาะก็จะมนธรรมชาติเหมือนจมูกหมอที่ร้อยไหมไปแบบนี้เนาะสามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับแกนจมูกให้เห็นด้วยว่าหลังปรับแกนมันจะดูมนขึ้น แต่วันนี้พี่จิงจะมาดีดปลายจมูกเชิดเพิ่ม เพราะว่าพอร้อยไหมตรงนี้สันสวยแล้วเนี่ย ตอนนี้เขากำลังนิยมแบบให้ปลายมันพุ่งขึ้นนะคะ แบบนี้ให้มันเชิดขึ้นแบบนี้เนาะก็คือหน้าก็จะดูวัยรุ่นขึ้นนะคะทันสมัยขึ้น รวมทั้งปีกจมูกก็จะแคบลงไปด้วยนะดังนั้นคือเดี๋ยวเรามาดีดปลายกันทีนี้เนี่ยโอเคเรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวเราต้องปรับแกน แต่ว่าปีกจมูกจะให้ดูสังเกตถ้าหน้าตรงปีกซ้ายขวาข้างนี้ดูตกกว่าด้วยเนาะดังนั้นคือหมอจะไม่ได้ไปแก้ไขนะคะ แค่ดีดมา 45 องศาเดี๋ยวพี่จิงดูเงยดูรูจมูกนิดนึงนะรูจมูกซ้ายขวาก็ไม่เท่ากันนะคะ ข้างนี้จะเป็นแบบกลมๆเห็นไหมคะแล้วข้างนี้เป็นแบบเรียวๆดังนั้นหมอจะไม่ได้ไปแก้ไขทรงรูจมูกใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราจะดีดปลายให้มันตรงขึ้นแบบนี้เนาะ โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเรามาติดกันนะคะ ดีดปลายจมูกเชิดกับปรับแกนจมูกให้สวยได้รูปค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำความสะอาดนะคะบริเวณผิวที่เราจะทำการดีดปลายจมูกพุ่งด้วยไหมมิสโกะนะคะ ก็คือตอนนี้เป็นเบตาดีนที่หมอทำความสะอาดบริเวณผิวจมูกเนาะก็จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ฆ่าเชื้อโรคได้มากกว่าแอลกอฮอล์นะคะ สามารถฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียได้ทุกชนิดนะ เข็มทุกอันไหมทุกเส้น สามารถ ป้องแบบมั่นใจได้เลยว่า ผ่านการอบฆ่าเชื้อนะคะ ผ่านการปลอดเชื้อแล้วก็เป็นไหมที่ผ่านอย.ทุกอันเลยนะคะ หมอสามารถเปิดเผยเลยว่าเราใช้เป็นไหมมิสโกะคนไข้สามารถรู้ดูกล่องทุกอย่างได้ตามปกติเลยนะคะ ก็เคล็ดลับเหมือนเดิมพี่จิงหายใจเข้าสวยหายใจออกสวยนะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ฉีดยาชาให้กับพี่จิ๋งกันเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเราจะมาดีดปลายจมูกเชิดกัน ก็คือ ตอนที่วัดเนี่ยก็รู้เลยว่า เนื้อเหมือนว่าปลายจมูกพี่จิ๋งเนี่ย คือไหมตอนนี้มันยาว 3.4 ใช่ป่ะ ก็ใช้คำว่าลุ้นอะ ว่าไม่รู้จะใส่เบอร์ยาวสุดได้ไหม แต่ว่าจะดูเอาเนาะ เจ็บหรือตึงเอ่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ เพราะว่าหนูอยากให้ปีกพี่เล็กเนี่ยแค่เส้นเดียวปีกก็แคบลงเลยนะเนี่ย ตอนกดแบบนี้เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ โอเค เดี๋ยวหมอเช็คใหม่นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโทษนะคะ โอเค สวยเลย ไม่น่าเชื่อ จมูกเขายืดได้เยอะนะเนี่ย ก็คือสรุปใส่เบอร์ 3.4 นะ แต่ ด้านข้างอาจจะต้องดูอีกทีนึง ตึงๆนะคะ หายใจเข้าสวย หายใจออกสวยไว้นะ ปลายเส้นกัน ตึงๆนะคะ หายใจเข้าสวย หายใจออกสวยนะ ไหวไหมเอ่ย เจ็บปะคะ ไม่เนาะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาต่อกันที่เส้นที่3เนาะ เส้นที่3เลย คนไข้ไม่ร้องก็โอเคทำต่อได้ <laughs> ตึงๆนิดนึงนะคะ โอเค ดูจมูกเรียวเล็กลงเลย สามีว่าไงนะ ไม่สวยต้องกลับมาทำเพิ่ม
เห็นจะสวยตรงไหน
แสดงว่าภรรยาสวยอยู่แล้ว แสดงว่าร้อยไหมไปมันแบบว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเหมือนใส่แบบศัลยกรรมอะไรอย่างงี้ไง เขาก็เลยว่าโอ้ย เหมือนเดิมใช่ไหม ต้องมาทำเพิ่ม เสร็จแล้ว ตอนแรกนี่คือแอบเมานิดนึงมาจากกระบี่นี่คือเหมือนเป็นป้า ตอนนี้เราดีดปลายจมูกนี่เป็นพริตตี้กรุงเทพเลยนะคะ ดูหน้าสาวขึ้นสังเกต เอาหมอชอบมันคือดูปีกเขาแคบลงเนาะ ดูปีกเขาแคบลง ตอนแรกปีกเขาจะบานๆนิดๆนะคะ อันนี้คือพุ่งรับกับไอ้สันได้ดีเลย แล้วก็เดี๋ยวหมอค่อยปรับสันให้ดูจมูกพี่จิ๋งเป็นไงบ้าง ชอบไหม คือพุ่งได้เยอะมากเลยนะ ตอนแรกหมอจับดูเหมือนตึงๆ
ชอบค่ะ
นี่คือใส่ไหม ไซส์เบอร์ยาวได้เลย 3.4 นะคะ หน้าก็จะดูจิ้มลิ้มขึ้นถ้าสังเกตเนาะ คราวนี้สามีจะได้ชมว่าน่ารักขึ้น <laughs> โอเคค่ะก็เดี๋ยวเรามาปรับแกนจมูกเดี๋ยวหมอปรับแกนจมูกเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูว่าปรับแกนจมูกแล้วจมูกจะดูมนขึ้นสวยแบบไหนเนาะอันนี้คือดีดปลายจมูกเชิดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะหมอปูก็ได้ปรับแกนจมูกเมื่อกี้ของพี่จิ๋งที่เป็นแกนเล็กๆเหมือนแบบเหมือนเห็นแต่เส้นไหมหรือว่าเห็นเป็นแกนแท่งๆอย่างเงี้ยนะคะร้อยไหมจริงๆมันต้องแบบว่าดูธรรมชาติจมูกธรรมชาติเนาะหมอก็ได้ปรับแกนจมูกให้กับพี่จิ๋งกันแล้วก็คือจะสังเกตคือความมนตรงนี้ก็จะดูมนขึ้นนะคะแต่ยังมีความแบบว่าสันก็ยังโด่งอยู่เนาะคือแต่ว่าจะบวมยาชานิดนึงเพราะว่าจะต้องมีการฉีดยาชาตอนปรับแกนจมูกนะคะสำหรับก็เป็นกรณีพิเศษเลยสำหรับว่าคนที่ร้อยไหมจมูก60เส้นหรือ90เส้นกับหมอปูไปเนี่ยที่นี่เราดูแลบริการเป็นพิเศษนะคะสามารถปรับแกนจมูกแก้เอียงแก้เบี้ยวให้ฟรีนะคะถึง2ครั้งทีเดียวแต่ว่าไม่จำเป็นเราจะต้องทำทั้ง2ครั้งนะทุกเคสเพราะว่าถ้ามันปรับแล้วมันสวยก็จบเนาะดังนั้นคือสามารถปรับแกนจมูกได้คือแกนจมูกคือหลักการหมอเนี่ยคือเน้นการร้อยไหมเนี่ยคือต้องสวยธรรมชาติเนาะจมูกเนี่ยมันคมโด่งได้แต่ว่ามันควรจะต้องเป็นธรรมชาติเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวแท่งซิลิโคนแบบนี้เนาะดังนั้นคือร้อยไหมจมูกถ้าเลือกความเป็นธรรมชาติก็จะสวยแบบธรรมชาตินะคะโอเคสนใจอยากร้อยไหมจมูกดีดปลายจมูกเพื่อพุ่งนะคะแล้วก็ปรับแกนจมูกสวยๆแบบนี้นะคะจากหน้าป้ากลายเป็นพริตตี้ใช่ไหม ได้ที่ Atlas Clinic กับหมอปูนะคะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.